เลิกไปเถอะหลัง3มันไม่เหมาะกับพรีเมียร์ลีกหรอก สวัสดีครับพบกับเป้งจิรายุจับบางนะครับเรื่องแมนยูต้องดูกับเป้งนะครับอยู่กับเป้งและอลาโน่นะครับผมพิธีกรคู่ของผมนะครับวันนี้มาว่ากันที่ประเด็นของแท็กติกของรูเบนอโมริมนะครับ 3-4-3 นะครับหรือไม่ว่าข้างบนจะปรับยังไงง่ายๆมันก็คือหลัง3ครับแต่ว่า เพิ่งจะเริ่มเกมแรกไปเองนะครับมีเวลาในการซ้อมเนี่ย2 session นะครับรวมกับที่ซ้อมกับพวกที่ไม่ติดทีมชาติในช่วงกลางสัปดาห์นะครับอันนั้นก็คงนับรวมไม่ได้เพราะว่ายังมากันไม่ครบก็ไปโดนนะฮะนักวิเคราะห์นะฮะจาก Match of the Day อย่างแดนนี่เมอร์ฟี่ครับถ้าใครจำกันได้เขาก็คืออดีตกองกลางลูกหม้อเลยนะฮะของทัพหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองครับออกมาวิจารณ์ซะแล้วนะครับว่าโอ้โหเขาดูเกมการเล่นเนี่ยที่แมนยูเล่นกับอิปสวิชเนี่ยบอกได้เลยว่า มันไม่ work อ่ะคือเขาพยายามจะสื่อสารว่าระบบหลัง3ของอโมริมเนี่ยมันไม่น่าจะเหมาะกับพรีเมียร์ลีกนะครับโดยใจความโดยรวมนะครับเท่าที่แปลมานะครับที่เขาพูดถึง การทำทีมของรูเบนอโมริมเนี่ยก็บอกว่า ผมคงจะประหลาดใจมากครับ หากพวกเขายังคงใช้ระบบ 3-4-3 ในอีก1ปีข้างหน้าลีกนี้เนี่ยแตกต่างจากลีกระดับทวีปมากๆครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเพียงเชลซีเท่านั้นครับที่ได้แชมป์ลีกโดยใช้ระบบนั้นนะครับและพูดตามตรงก็คือพวกเขามีทั้งเอ็นโกโลกองเต้และเนมันยามาติชนั่นเองนะครับกองกลางตัวรับที่ยอดเยี่ยม2คนอยู่ตรงกลางสนามนะครับดิเอโก้คอสตาอยู่ข้างหน้าโดยมีเอเดนอาซาเนี่ยคอยทำเกมรุกสนับสนุนนะครับเขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยนะครับพวกเขาก็คือแมนยูยังไม่มีผู้เล่นเหล่านั้นแล้วคุณจะหาพวกเขาเจอได้ยังไงต้องใช้เงินหลายร้อยล้านนะครับในการหาผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกผมคิดว่าเมื่อคุณใช้ผู้เล่นแนวรับ3คนกับทีมชั้นนำส่วนใหญ่ในลีกของเรานะครับซึ่งใช้ผู้เล่น3คนในแนวรุกก็คงจะหมายถึงทีมที่แบบใช้ระบบ 4-3-3 เอ๊ะทีมอะไรนะนี่นะก็จะจบลงด้วยการต้องมีผู้เล่นในแนวรับ5คนซึ่งเป็นเรื่องยากจริงๆถ้าแมนยูจะดีขึ้นนะครับหมายถึงดีขึ้นด้วยระบบนี้นะครับผมคิดว่า 3-4-3 เนี่ยจะพัฒนาคือ evolve นะไปเป็นอย่างอื่นมากกว่า บอกว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยลองไปลองมาผมว่าเขาน่าจะหมายความว่าอย่างนั้นนะฮะลองไปลองมาพอไม่ work เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องพัฒนารูปแบบไปเป็นอย่างอื่นไปเป็นระบบ back four เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือการให้ความเห็นของ ทางแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับที่มีต่อแมนยูแล้วก็รูเบนอโมริมโอ้โหยังไม่ทันไรเลยนะฮะเกมแรกปุ๊บนี่เหมือนจะบอกให้ล้มเลิกความตั้งใจไปเลยนะครับว่าไอ้แท็กติกที่คุณติดมาเนี่ยมันไม่ work หรอกนะครับอ่ะก็มีการเขียนนะครับวิเคราะห์บทความจากทาง Manchester Evening News ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ อาจจะเร็วเกินไปต้องให้เวลานะครับกับรูเบนอโมริมเพราะว่ามันก็เห็นว่าแหมถ้าบอกว่าพรีเมียร์ลีกไม่ work แต่เขาก็เคยใช้ระบบนี้นะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วก็ทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นทีมไร้พ่ายในเวทียุโรปในยุคของเขาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ออกจากสปอร์ติ้งแล้วแล้วก็มาอยู่กับแมนยูนั่นเองนะครับทีนี้เราพาไปดูกันที่ระบบ หลัง 3 ของเชลซีที่ได้แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA ครับนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยกุมบังเหียนโดยอันโตนิโอ คอนเต้นะครับกุนซือชื่อดังชาวอิตาเลียนนั่นเองนะครับไปไหนก็เล่นหลัง3หมดนะฮะไม่ว่าคอนเต้คุมทีมไหนนะครับแล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะหัวแข็งนะครับผมว่า character แกนี่ดุดันแล้วก็หัวแข็งกว่าอโมริมอีกนะอ้าวไปกันที่ระบบนะครับ3 4 3 หรือ 3 4 2 1 ก็ได้นะครับในการทำทีมของอันโตนิโอ คอนเต้นะครับทีโบคูตัวครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับอันนี้ไม่ต้องนับก็ได้เนาะส่วน3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยนะครับไล่จากขวาไปซ้ายก็จะมีเซซ่า อัสเปลิโกตาดาวิดลุยส์และแกรี่เคฮิลครับ วิงแบ็ก2ฝั่งนะครับวิกเตอร์โมเสสทางขวาครับทางซ้ายเป็นมาโกสอลอนโซนะครับแล้วก็คู่กลางเนี่ยเป็นเนมันยามาติชจับคู่กับกองเต้อย่างที่เมอร์ฟี่วิเคราะห์เลยนะครับส่วน 2 กองกลางนะครับหมายเลข 10 คู่นะครับในแนวรุกก็จะเป็นเอเดนอาซากับเปโดรโรดริเกสนั่นเองใครจำได้บ้างคนนี้นี่เด็กปั้นของบาซ่านะแล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับดิเอโก้คอสตานะครับระบบก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละนะครับในยุคของคอนเต้แล้วก็เกรียงไกรมากๆนะครับกับการเล่นหลัง 3 แล้วก็ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกก็เป็นอย่างที่เมอร์ฟี่ว่าจริงๆครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมันต้องลงล็อกกับระบบผู้เล่นต้องมีคลาสมากพอโดยเฉพาะแดนกลางซึ่งมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับระหว่างเนมันยามาติชซึ่งมาติชเนี่ยเป็นบอลเชิงเป็นบอลเทคนิคนะครับตัวสูงโย่งเหมือนจะช้าแต่ว่าเล่นเกมรับก็ดีเกมรุกการวางบอลยาวนะครับ vision ในการจ่ายบอลให้กับบรรดาแนวรุกของทีมเนี่ยนะครับก็ยอดเยี่ยมในขณะที่เอ็นโกโลกองเต้พล่านครับลักษณะของการทำลายเกมคู่แข่งเนี่ยเก่งมากนะครับจ่ายบอลก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับขึ้นไปเติมเกมเล่นเกมรุกเพิ่มทางเลือกให้กับเพื่อนๆแบบ box to box กองเต้ก็ทำได้อย่างไร้ที่ตินะครับก็ถือว่าเป็นคู่กลางซึ่งมันเป็นจุดศูนย์กลางเป็นสูตรสำเร็จของระบบนี้เช่นเดียวกันที่มันต้องมีผู้เล่นคอนเซปต์แตกต่างกันแต่เปลี่ยนไปด้วยพลังลักษณะแบบนี้ในขณะที่มาโกสอลอนโซและวิกเตอร์โมเสสถือว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ของอันโตนิโอคอนเต้เลยวิกเตอร์โมเสสต้องบอกเลยว่าเป็นปีกไนจีเรียคนหนึ่งที่มีแต่ความเร็วนะครับมีความถึกแต่ว่าในด้านเทคนิคนะครับในด้านความแน่นอนหรือว่าจะปั้นให้เป็นสุดยอดนักเตะได้เนี่ยดูก็จะเป็นเพียงแค่นักเตะเร็วๆดาดๆคนหนึ่งนะครับแต่พอจับมาเล่นเป็นวิงแบ็กมีพื้นที่มีรันเวย์เพราะว่ามีตัว ทางขวานะครับที่เป็นตัวตัดเข้าในตัวเป็นกองหน้าอย่างเปโดรเนี่ยคอยกดดันแนวรับอยู่มีกองกลางอย่างกองเต้อย่างมาติชที่ช่วยเปิดพื้นที่ให้โมเสสเนี่ยมีรันเวย์ครับมีพื้นที่ในการเล่นแล้วมีพลังงานเหลือเฟืออยู่แล้วที่จะเล่นตำแหน่งนี้ฉะนั้นเขาก็เลยกลับมาเกิดเต็มที่เลยในบทบาทวิงแบ็กในขณะที่มาโกสอลอนโซครับตอนแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ผมไม่ได้เปิด Google เปิดอะไรทั้งสิ้นคือจำไม่ผิดเนี่ย เขาเล่นในตำแหน่ง back four เนี่ยแหละนะครับก็คือเป็นฟูลแบ็กแต่ปรากฏว่ามันดูงกงกเงินเงินชอบกลมันดูเหมือนจะดีหรือเปล่ามันดูเหมือนว่าเอ๊ะจะรอดหรือเปล่านะครับแต่พอขยับขึ้นเป็นวิงแบ็กเท่านั้นแหละมาร์กอสอลอนโซถือว่าได้ทำให้บรรดานักวิเคราะห์หรือว่าสื่อในช่วงนั้นเนี่ยบอกเลยว่าอลอนโซเล่นฟูลแบ็กไม่ได้ครับแต่ว่าเล่นวิงแบ็กได้กลายเป็นตำแหน่งเฉพาะเจาะจงเลยว่าอลอนโซต้องเล่นเป็นวิงแบ็กเท่านั้นในขณะที่เซนเตอร์แบ็กนะครับลุยส์นะครับอาจจะมีความเลินเล่อวินัยในการเล่นบ้างแต่จริงๆถ้าเอาเฉพาะคุณภาพเขาก็เป็นเซนเตอร์ที่เก่งเก่งมากๆนะครับ แกรี่เคฮิลก็แน่นอนดึงมาจากโบตันก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับเล่นใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมมองว่าใช้ได้นะไม่ได้มองว่าเก่งแบบเก่งมากแต่ว่าก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวในขณะที่ทางขวานี่เป็นสูตรของคอนเต้และก็สูตรหลัง 3 ที่กลับมาเกิดใหม่ในปัจจุบันนะครับเมื่อก่อน3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะต้องเป็นเซนเตอร์อาชีพทั้งหมดเลยแล้วก็แบ่งตาม character แบ่งตามความถนัดว่าใครจะยืนซ้ายยืนขวายืนกลางแต่ว่าในยุคของคอนเต้ครับเซซ่าอัสปิลิโกยตาซึ่งมาจากฟูลแบ็กนะครับเล่นฟูลแบ็กแล้วขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับคือเล่นเซนเตอร์ได้แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นฟูลแบ็กเนี่ยทำให้เขามีอะไรครับ 1. มีทักษะการครองบอลที่ดีนะครับสร้างเกมรุกจากแนวรับจากแดนตัวเองได้นะครับ 2. คนเล่นเป็นฟูลแบ็กต้องมีอะไรครับมีความเร็ว คุณต้องมีความเร็วที่มากกว่าเซนเตอร์แบ็กแน่นอนถ้าคุณเล่นฟูลแบ็กแล้วคุณวิ่งช้ากว่าเซนเตอร์แบ็กนี่บอกเลยอายเขานะฮะทีนี้พอมีทั้ง2สิ่งเติมเข้ามาเนี่ยนะครับเกมรับนะฮะโดยการเป็นกองหลังตัวกลางเนี่ยมันอาจจะไม่แน่นเท่า2คนแรกแต่เขามีความเร็วเข้ามาเขามีการครองบอลที่ดีเข้ามามันก็เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มครับว่าถ้าเกิดเจอบรรดาพวกกองหน้าตัวเร็วหรือว่าตัวปีกตัดเข้าใน ฉันซึ่งเล่นเป็นฟูลแบ็กอยู่แล้วนะครับรับมือกับตำแหน่งอย่างพวกแกเนี่ยมาชั่วชีวิตฉะนั้นเนี่ยฉันทำแกดูแลได้ดีนะฮะ mark พวกแกได้ดีกว่าไอ้เซนเตอร์อีก2คนที่ยืนอยู่ด้วยกันแน่นอนนี่เป็นจุดสมดุลนะครับว่าทำไมนะฮะมัสราอุยเนี่ยถึงต้องมายืนเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็ก ของแมนยูนะครับที่เล่นหลัง3คนหรือวันนั้นแม้แต่ลุคชอเนี่ยยังต้องลงมาเล่นนะครับเพราะว่าเติมตรงนี้เข้ามานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสูตรหลัง3แบบยุคโมเดิร์นนะฮะ ขณะที่เอเดนอาซากับเปโดรสุดยอดอยู่แล้วในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเชลซีอาซานี่ไม่ต้องพูดถึงตั้งแต่ย้ายมาจากลีล มาอยู่กับเชลซีนี่ไม่มีช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยมั้งคือดีตลอดเล่นดีตลอดอยู่แล้วกระทั่งไปล้มเหลวกับเรอัลมาดริดดิเอโก้คอสตาก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับคือเป็นกองหน้าสไตล์บู๊สไตล์ปั่นหัวคู่แข่งฉะนั้นไม่มีคำว่าบราซิเลียนเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวแม่งดูไม่เหมือนบราซิเลียนเลย สักนิดหนึ่งนะครับอ่ะก็เป็น ความลงตัวเนาะแล้วก็เป็น ผู้เล่นที่ลงล็อกกับระบบพอดีเลยนะครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้กับเชลซีในยุคนั้นทีนี้พอแปลงกลับมาเป็นแมนยูนะครับ ซึ่งเพิ่งจะซ้อม2ครั้งอ่ะขอย้ำว่าซ้อม2ครั้งอ่ะคุณจะมาวิพากษ์อะไรเร็วขนาดนี้ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะนึกออกปะแต่โอเคแหละมันก็เป็นสีสันนะครับมันก็เป็นการตลาดแฝงแบบหนึ่งนะครับในการ ยกระดับให้ฟุตบอลมันน่าดูถูกไหมถ้ามันมีแต่คอมเมนต์สร้างสรรค์อันนี้พูดตรงๆกันเนาะมีแต่ความ โลกสวยมีแต่ การวิจารณ์แบบสุภาพหรือไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชวนติดตามเพราะว่าคนเนี่ยมันตามอะไรที่มันเป็น negative เยอะก็มีถูกไหมฮะอ่ะแต่ถ้าเรามองที่แมนยูเนี่ย หลัง3ของแมนยูตอนนี้ถ้าหายเจ็บกลับมาครบนะครับสมดุลมีนะลิซานโดรมาติเนสลงทางซ้ายใช่ไหมครับก็ได้อยู่แล้วนี่ ตรงกลางนะครับใช้เดลิก ไหมถ้า เรียกว่าค่อนข้างที่จะ ยังไม่ดีในการ commanding เพราะว่าตรงกลางเป็น commanding center back ใช่ไหมฮะต้อง ดูแลเกมรับโดยรวมทั้งหมดสั่งเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าตรงนี้ยังทำได้ไม่ดีถ้าแฮร์รี่แม็กควายหายเจ็บกลับมาผมว่าเขาทำได้นะ ตรงนี้แม็กควายยืนได้เลยนะครับแล้วก็ทางขวาก็จะเอาเดลิกไปยืนแทนแล้วแม็กควายอยู่ตรงกลางหรือเลนี่โยโร่ไง ที่เล็งว่าจะใช้มาตลอดผมว่ามันก็อาจจะเป็นแนวรับที่ดีโดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่เลยก็ได้สำหรับซีซั่นนี้และซีซั่นหน้านะหรือว่าถ้าเกิดซื้อตัว standby มาเพิ่มนะครับหรือตัวหลักใหม่มาเพิ่มพวกนี้บางส่วนลงไป standby มันก็ได้ใช่ไหมครับคือเราต้องมองข้ามซีซั่นนี้ไปก่อนไม่ถึงกับมองข้ามแบบล้มเหลวเละเทะแค่ไหนก็ได้นะไม่ใช่แต่ว่าต้องมองข้ามว่ามันจะต้องโอ้โหเลิศเลอ perfect ในซีซั่นนี้คงยากนะครับ วิงแบ็ก มัสราอุยนะครับถ้า3เซนเตอร์แบ็กหายเจ็บกลับมา ครบแล้วได้ตัวหลักครบแล้วนะมัสราอุยอาจจะถูกถ่างออกไปยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาก็ได้ดาโล ก็ยืนซ้ายแต่ถ้าลุคชอสมบูรณ์ผมว่า อาจจะเป็น3เซนเตอร์แบ็กอย่างที่ผมว่ามาใช่ไหมครับแล้วก็มัสราอุยไปเล่นทางขวาทางซ้ายลุคชอเล่นไปเลยคู่กลางแน่นอนครับเมื่อ ทั้งคริสเตียน เอริกเซนนะครับทั้งคาเซมิโร่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเล่นคู่กันไม่ได้และแสดงให้เห็นแล้วว่า เขาช้าเกินไปที่จะลงล็อกกับระบบนี้นะครับก็ต้องรอหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยเนี่ยนะครับคือ มานูเอล อูกาเต้นะครับออกสตาร์ตตัวจริงคู่กับคอบบี้เมนูไปเลย ก็ได้อยู่แล้วอะถ้าคุณเทียบระหว่างอูกาเต้กับกองเต้เอาเต้เหมือนกันด้วยก็คล้ายนะแม้ว่าอูกาเต้เนี่ยจะตัวใหญ่ๆแล้วก็ไม่ได้มีความคล่องตัวหรือว่าตัดเกมเก่งเท่ากับกองเต้แต่มันก็คือตำแหน่งของเขาโดยธรรมชาติในการปัดกวาดหน้าแนวรับชะลอเกมรุกคู่แข่งใช่ไหมครับในขณะที่คอบบี้เมนูก็มีสิ่งที่มาติชมีในทีมของคอนเต้คือ พลิกบอลดีแกะ press เก่งนะครับออกบอลสั้นยาวแม่นยำออกบอล key pass หรือจะทำ assist ก็ทำได้แถมคอบบี้เมนูยิงประตูดีด้วยนะครับถ้าเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมว่าก็มีอยู่นะมันอาจจะไม่แนบสนิทเหมือนกับ โมเดลในยุคคอนเต้แต่2คนนี้ผมว่าก็มีคุณสมบัติดีพอที่จะยืนตรงนี้ทีนี้ตัว standby ในซีซั่นหน้านะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะดันเด็กเยาวชนขึ้นมาหรือว่าดึงใครเข้ามาเพิ่มเป็นตัวที่3ที่แบบทำให้มันเกิดการแข่งขันภายในทีมนะครับแนวรุกบรูโน่นะครับผมว่าปรับจูนอีกนิดได้ยืนอยู่เป็น1ใน2หมายเลข10อ่ะได้อยู่แล้วอีกตัวหนึ่ง นะครับ ง่ายสุดคือเวียนกันใช้แม่งเลยครับ แรชฟอร์ดนะฮะอันโตนี่สมมติจะดันอันโตนี่มาเล่นตรงนี้นะอันโตนี่อามัดดิยาโลนะฮะ ใครอีกอะ ตำแหน่งนี้ โจชัวเซ็กซี่เหรอที่จะลองมาเล่นเหรอเวียนใช้แม่งเลย เวียนใช้ให้รู้ไปเลยว่าณ ปัจจุบันที่มีอยู่ตอนนี้ตำแหน่งเนี้ยที่บรูโน่จองไปแล้วคนหนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งใครทำได้ดีที่สุดแล้วก็ฟันฉับไปเลยว่าตัวจริงต้องเป็นคนนั้นซึ่งผมเชื่อว่าอโมริมทำแน่นอน หน้าเป้า ก็ใช้ไปเลยลองใช้ไปเลยใช้ให้สุดรัสมุสฮอยลุนลงตัวจริง90นาที 2-3 เกมติดกันไปเลยให้รู้เลยว่าเอาดีได้ไหมเจอทีมแข็งเจอทีมอ่อนถ้าเกิดว่าลงขนาดนี้เพื่อนเปลี่ยนระบบป้อนให้อะไรให้แล้วยิงไม่ได้มึงทื่อจริงจบนะครับซีซั่นหน้าโยเคเรสมาก็ตามนั้นนะครับคือแค่นั้นเอง คือทุกอย่างต้องใช้เวลาครับฟุตบอลไม่มีทางลัดเชลซีในยุคโรมันอับราโมวิชก็ใช่ว่าจะเสกความสำเร็จได้ทันทีที่จ่ายเงินลงไปคลาวดิโอรานิเอรี่ก็ล้มเหลวในซีซั่นแรกถูกไหมครับแล้วก็มันก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจนมาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่5ในยุคของคอนเต้ใช่ป่ะซึ่งถ้ารวมกับแชมป์ลีกทั้งหมดก็เป็นสมัยที่6ในตอนนั้นนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่แรกกับการที่มาทำแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฉะนั้นผมมองว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องทดลองนะครับและแฟนแมนยูนะครับที่ อดทนรอคอยความสำเร็จไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องรอครับรอมานานขนาดนี้แล้วตั้งแต่ป๋าวางมือเนี่ยนะครับมันจะรอไปอีกไม่ได้หรือไงใช่ไหม เรามี2แชมป์กับเอริกเทนฮาก แต่ฟุตบอลทรงบอลดูไม่มีอนาคตเราก็เรียกร้องหากุนซือใหม่นี่ไง คนใหม่ที่ดีสุดชั่วโมงนี้ที่หาได้ก็มาแล้วฉะนั้นก็ต้องให้เวลาครับต้องให้เวลาในการปรับจูนทีมนะฮะที่สำคัญนะครับการถูกวิจารณ์โดยแดนนี่เมอร์ฟี่เนี่ย ผมว่านอกเรื่องฟุตบอลไปเลยนะฮะมันเป็นข้อคิดชีวิตนะ ที่ชีวิตคนเราเวลาจะทำอะไรนะครับ มันจะมีอุปสรรคมากมาย แต่เราต้องไม่เปลี่ยนแนวเราต้องไม่เปลี่ยนความตั้งใจเราต้องไม่เปลี่ยนสิ่งที่เราเคยทำมาแล้ว มันสำเร็จอยู่แล้วแล้วมันดีโอเคแต่ถ้าลองไปแล้วเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วนะครับแล้วปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราพกติดตัวมาเนี่ยมันเอาอะ เฮ้ยมันเอาไปแล้วอะ คือ Gen Z เขาทำงานแบบนี้ไปแล้วไอ้ที่เราประสบความสำเร็จมาที่ผ่านมามึงต้องเปลี่ยนมึงต้องปรับวิธีการนี้มึงไปใช้กับบริษัทใหม่ไม่ได้แล้ววิธีการนี้มึงใช้กับธุรกิจยุคนี้ไม่ได้แล้วโอเคนั่นคือจุดที่คุณต้องยอมรับความจริงแล้วก็เปลี่ยนนะครับแต่ก้าวแรกอะก้าวแรกที่คุณเริ่มทำอะแล้วคุณ เทคนิคหรือว่าสิ่งที่คุณมีประสบการณ์ที่คุณมี success มาก่อนหน้าเนี่ยมันใช้ได้อะ เพียงแต่ว่าที่ใหม่ ธุรกิจใหม่การเดินรูปแบบใหม่มันต้องใช้เวลาในการที่คุณจะเอาประสบการณ์นั้นมาใช้อะ มันจะมี อุปสรรคและมันจะมีคนแบบนี้เว้ยมันจะมีคนที่บอกว่าเฮ้ย ผมว่าคุณทำแบบนี้ไม่ work หรอก ผมว่าคุณไปทำอย่างอื่นดีกว่านะตอนที่ผมทำเพจเนี้ยก็มีคนพูดนะว่าเฮ้ยเป้งแมนยู คนแม่งทำเยอะแล้วคุณมาทำเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณกระโดดลงมา ในตลาดที่แบบแม่งมีผู้เล่นเยอะแยะอยู่แล้ว มันมีผู้เล่นแบบระดับตัวเอกมากมายอยู่แล้วคุณจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ก็มีคนแบบลักษณะแบบกึ่งเตือนกึ่งวิจารณ์นะครับแต่ผมก็คงเหมือนรูเบน อโมริมแหละ ที่ผมก็จะเดินต่อไปในเส้นทางที่ผมคิดว่ามันใช่ เส้นทางที่ผมก็ทำมาทั้งชีวิตของผมแต่ผมแค่เพิ่งจะมาเริ่มทำเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตผมให้ต้องทำแล้วผมก็จะเดินหน้าต่อไปแบบนี้แหละนะครับโดยที่ คำพูดนั้นไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตผม ไม่ได้รู้สึกว่า ฟังแล้วจะต้องโกรธฟังแล้วจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยไขว้เขวว่ากูทำมันต่อไปดีว่าเปล่า ยิ่งรู้สึกอยากทำมากขึ้นด้วยซ้ำทำให้รู้เลยว่ากูทำได้เว้ยไม่ต้องห่วง นะครับแล้วก็ ที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะไปบัฟใครนะครับผมก็อยู่ในช่องของผมในพื้นที่ของผมผมเองก็รักแล้วก็ชื่นชมทุกคนเลยนะครับยูทูบเบอร์ทุกคนที่ทำช่องปีศาจแดงเหมือนกันนะครับก็ติดตามพวกคุณอยู่เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำแล้วต้องไปแข่งกับใครทำแล้ว ต้องไปนั่งส่องว่ายอดวิวเราเท่าเขาไหมยอด sub เราเท่าเขาไหมไม่ใช่ครับนั่นไม่ใช่ประเด็นหลัก ในการ ทำช่องครับก็คือเป็น passion ในการที่เราชอบทีมนี้เราชอบข่าวสารแบบนี้เราชอบที่จะนำเสนอแบบนี้นะครับแล้วก็ทำต่อไปโดยที่สิ่งอื่นๆมันก็เป็นโบนัสที่จะตามมาอย่างที่พวกคุณ Subscribe ผมตอนนี้แล้วก็เร็วมากไงเดือนเดียวเนี่ยนี่ EP ที่30ล่อไป 8,000 sub จาก 600 sub จากช่องจับฉ่ายที่แม่งหาทิศหาทางไม่ได้นะฮะฉะนั้นเนี่ย พอกลับมาที่รูเบน อโมริมกับการวิเคราะห์ของแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับผมว่ามันก็เป็นเพียงแค่ คำพูดอุปสรรคเล็กๆนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะตีค่าว่ามันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าเหมือนที่ผมเองก็เจอแล้วก็เพิ่งพูดไปนะครับฉะนั้น ผมเชื่อว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วอะไรที่เป็นความตั้งใจที่ดีแล้วมันจะ work แน่ๆเขาก็จะทำต่อไปฉะนั้นเรื่องการวิจารณ์เรื่องนี้ผมมองว่าไร้สาระครับยังไงเนี่ยไปต่อได้แน่นอนกับระบบนี้เพิ่งจะซ้อม2ครั้งเพิ่งจะเล่นเกมแรกจะบ้าเหรอนะจะให้มาล้มเลิกความคิดนะครับมันไม่มีอะไรที่ ไม่ประสบความมันไม่มีอะไรที่แบบตายตัวหรอกเฮ้ยคุณมาลีกนี้ คุณเล่นระบบนี้ไม่ได้หรอกเฮ้ยคุณมาลีกนี้คุณต้องเล่นแบบนี้ไม่ไปทำเองวะถูกป่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ลงไปทำเองเลยคือไม่ได้บอกว่านักวิจารณ์พูดไม่ได้นะแต่ว่า ถ้าพูดแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันพูดเร็วไปเปล่าเฮ้ยมันใช่เหรอนะมันก็เกิดการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กลับไปกลับมาได้ถูกไหมครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ episode นี้นะครับแบบพูดกันแบบกันเองมันๆเหมือนเรานั่งมีเครื่องดื่มสักแก้วแล้วก็นั่งคุยกันประมาณนั้นเนาะนะฮะอ่ะส่วนวันนี้นะครับผมและพิธีกรร่วมนะครับอาลาโน่นะครับซึ่งรับหน้าที่อย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับหลับตลอดเลยนะครับแกเพลียแกนะฮะเดี๋ยวต้องให้แกไปกินข้าวก่อนดูแกหิวแล้วนะฮะอ้าวเราก็ไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้สังคมของเราเติบโตขึ้นขอ Subscribe หน่อยนะจ๊ะคนละ1 sub ห้ามกด2ทีนะกดทีเดียวพอนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้งจิรายุจับบางด้วยครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ